หอมเอ่ยกลิ่นแก้วกัลยา ร้อยบูชาสมเด็จเจ้าฟ้าจอมนารี น้อมถวายด้วยจงรักภักดี กตัญชลีเทิดทูนเหนือดวงชีวา
โอ้ จะเข้าไปไหนกันก็ไม่รู้เลยนะ คนก็ดันทุลังจะเข้าให้ได้ เขาจะเข้าไปถ่ายรูปไง
ครับขอฝากฝรั่งไหมครับ
สัมภาระในค้างที่นี่กันเลย
เอาละครับเดี๋ยวขบวนดอกไม้จันทร์ผ่านนะครับ
อย่าเพิ่งเดินนะครับเดี๋ยวจะมีขบวนมาผ่าน
ขอยืนแป๊บเดียวเดินแป๊บเดียว
หมดจัดแถว หมดนิ่ง
ไปเป็นลมเป็นลมเหรอ
เดี๋ยว กองแย่
ไปทางไหนนะครับไปทางไหนครับ
ขวาหัน เราเดี๋ยวในหลวงกันเสด็จ เรามีเวลาพักอีก1 ชั่วโมง นะใคร มีหน้าที่ทำอะไรใครปวดท้องเข้าห้องน้ำก็เดี๋ยวมาบอกพี่เดี๋ยวพี่พาไป ก็ สบายนั่ง
นี้นะครับเสด็จก็จะเสด็จด้านโน้นนะครับไปด้านนี้ไม่มี ด้านนี้ครับ ครับด้านนี้วางไว้จันทร์นะครับ
เข้าไป ยากที่อะไรดู
ยาก เข้ายัง
ยังไม่เห็นเลย
ไปเถอะเราละเลไม่ไหวแล้ว
อยู่เป็นป่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง เลื่อนผ้าคลุม หีบพระศพนะคะ ซึ่ง จะมีการพระราชทานเพลิงพระศพ ดังที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการพระราชทานเพลิงพระศพ
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้าอุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้กลับสู่ฟ้าดังเดิม และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
ไทยถึงสองรัชกาล คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนี่ยพรุ่งนี้เขาเปิดอยู่
ว้าย กลับไปอีก
เนี่ยเขาเปิดแล้วเนี่ยเปิดเขาตรงนี้เลยครับ
โทรให้ออกมาแล้วนะ คนเยอะเกินครับต้องเมื่อกี้เขาสั่งมาทีต้อง10 บาท
จำบ้านดีกว่า
หิวข้าว บอกไม่อายจะต้องหิวข้าว
สินขาด ต่อไม่ติด
บอกหิวข้าว โอ้ฉันอยู่อย่างนี้พอกลางคืนบางทีฉันยังกินเลย
กินตลอด
ลุกมากินนะกลางคืนไปอยู่กับใครไม่ได้
กินตลอด
ไม่ใช่หรอกว่าเขาเรียกว่าคนเจริญนะ
ในมุ้งก็ยังมีขนม
กินจนอ้วนเห็นไหม
ไม่อ้วนหรอกป้า เอาไม่ใส่ถุงเดินเหรอ แม่ใส่ถุงเดินเหรอ จะกลับแล้วป้าเขาจะออกเขาจะต้องกลับไปทำงาน
เช้าเสียงมันจะเปลี่ยนแล้วนี่โดนลมโดนพัด
คนแก่ก็งี้แหละป้าสู้วัยรุ่นอย่างหนูไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลย
มันสู้วัยรุ่นอย่างนี้ไม่ได้หรอกป้า
เนี่ยยังไม่มีแฟนด้วย
คนโสดเนาะคนโสดต้องไปอยู่กับพี่เบิร์ดละ
บอกตาน่ะ
คนไม่มีได้
ตาบอกตาว่า ฉันจะกลับแต่ว่าไม่กลับดึกกลับอะไรนอนไปเลยไม่ต้องกลัว ประตูล็อกไปเลยเดี๋ยวฉันมีกุญแจไป เขาบอกจะกลับนี่หรือจะนอนอยู่วะฉันบอกว่า
ป้าหนูไม่มีทำงานหนูจะนั่งเกี่ยวป้ายันเช้า
ฉันอยู่ตรงนี้แหละ
เนี่ยนอนอยู่ตรงนี้คุยอยู่ตรง
ไม่นอนหรอกนั่งคุยเดี๋ยวก็สว่าง คนไม่ได้นั่งฟังเสียง
ป้าหนูกลับก่อนโอกาสหน้า
จ้าจ้าจ้า
อาจจะได้เจอกัน
ได้เจอกันใหม่ นะ ขึ้นมาตรงนี้หน่อย
กลัวไม่มีเข้าห้องน้ำห้องท่า
เอาไปตอบถูก
<laughs>
รายการต่อไป หลังจากได้รับพรมน้ำมนต์มาแล้ว รายการต่อไปจะเป็นรายการของแสดงของศูนย์ภาพตำรับประถม เพลงเพื่อเจ้าหญิงผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะเดี๋ยวขอเชิญรับฟังค่ะ เดี๋ยวขอเชิญพบกับผู้อำนวยเพลงผู้ คืออาจารย์วงสวงอิสลามกูลค่ะ
รู้ไหมว่าเราซาบซึ้งใจแค่ไหน รู้ไหมว่าเรานั้นปลาบปลื้มเท่าไร ที่ได้มีเธอเป็นพลังอันสำคัญ เพราะว่าเรานั้นรู้เธอทำเพื่อใคร เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเธอไม่ไว้วัน เพื่อที่จะให้เรา นั้นก้าวเดินต่อไป แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอ แต่สำหรับเรานั้นเธอเหมือนดังกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันที เปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร วันและคืนจะหมุนเปลี่ยนสักเท่าไร เรานั้นก็แน่ใจว่าจะมีเธอยืนอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเธอ แต่ แต่สำหรับเรานั้นเธอเหมือนดังกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด จึงอยากขอมอบเพลงเพลงนี้ ให้เธอรับรู้สำหรับเรานั้นเธอสำคัญเพียงไหน เปรียบเธอกับแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด